เทศบาลนครพิษณุโลก ขอเชิญชวนเที่ยวงาน แข่งเรือยาวประเพณี ชิงถ้วยพระราชทานจังหวัดพิษณุโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ลำน้ำน่าน หน้าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร และในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมพิธีเปิดงานแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทาน จังหวัดพิษณุโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชมขบวนแห่ถ้วยพระราชทาน ร่วมสืบสานประเพณีทอดผ้าป่าหัวเรือจากชาวบ้านตำบลท่าโลง ร่วมถวายผ้าห่มหลวงพ่อพระพุทธชินราช ตื่นตาตื่นใจ ร่วมลุ้นและเชียร์การประลองฝีพายจากเรือยาวชื่อดังในประเทศที่จังหวัดพิษณุโลก แล้วพบกันนะคะ
น้ำนองเต็มฝั่ง สอบความหวังกำลัง